สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะผมก็จะพาสมาชิกฮะมาคำนวณ สูตรเลขเด่นมาครบล่างนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับสี่ตัว มาครบสองตัวล่างนะครับ เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะฮะที่ทำมาคิดคำนวณมา เพื่อให้สมาชิกไว้เพื่อเป็นแนวทาง พร้อมวิธีคิดวิธีคำนวณช่วงท้ายๆถ้าสมาชิกชอบสูตรประเภทนี้ก็เตรียมแคปสูตรไว้ฮะ นะครับถ้าไม่ชอบกรุณามองผ่านได้เลยนะครับเพราะว่าทุกตัวเลขผมมีที่ไปที่มานะครับก็หมายความว่ามีวิธีคิดวิธีคำนวณให้ นะครับ ถ้าใครไม่ชอบ สูตรก็มองผ่านได้นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทอนนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยเพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับ อ่ะ คลิปนี้ นะครับ ผมคำนวณสูตรนี้สูตรเลขเด่นมาครบล่างผมคำนวณสูตร ไว้ ในช่องแอดทอนนักคำนวณเท่านั้นห้ามใครดูดคลิปผมไปนะครับ เพจตอนนี้เพจนะครับ โดยเฉพาะเพจอาจารย์อ่านักคิดนักคำนวณอะไรนะอ่า ไอ้ตุ้ยคนไฟบินนะอ่าเป็นเพจปลอมนะครับ มันเปิดมาหลายเพจเลยแล้วก็มาชอบมาดูดคลิปผมไปนะครับก็ ฝากด้วยก็แล้วกันถ้ามันดูดไปใครสมาชิกใครที่เห็น ลงในเพจ ถ้าไม่ใช่ ช่องแอดทอนนักคำนวณนี้ก็แสดงว่าเขาดูดคลิปผมไปนะครับ นะครับดูช่องก็แล้วกันถ้าไม่ใช่ชื่อแอดทอน นะครับก็ ใช่เลยฮะมันดูดคลิปผมไปฉะนั้นก็ไป report เพจนะครับ มันได้นะครับช่วยช่วยกันนะสมาชิกนะดูต้นฉบับต้นฉบับจริงลงในช่องนี้เท่านั้นนอกนั้นไม่ใช่นะครับอ่ะมาดูครับงวดแรกอันนี้ผมจะแจ้งเตือนทุกครั้งนะครับเพราะตอนนี้เพจนะครับชอบดูดเอาคลิปผมไปนะครับ ลิขสิทธิ์ ผมคิดเองนะครับในช่องแอดทอนนักคำนวณนอกนั้นดูดคลิปผมไปหมดนะครับเพจปลอมทั้งนั้น นะครับ <coughs> มาดูงวดแรกสูตรได้สามสี่หกเจ็ดนะครับอ่ะ คำเตือนหรือยังเนี่ยยังไม่ได้คำเตือนนะโทษทีนะ <laughs> คำเตือนนะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อ่ะ งวดแรกสูตรได้สามสี่หกเจ็ดสูตรนะผนกหกเจ็ดอ่ะก็มาที่หกเจ็ดนะครับ อ่ะถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ ครบล่างนะครับเลขหกตัว เฮ้ยเลขสี่ตัวครับ เอาดูงวดที่สองฮะสูตรได้แปดเก้าหนึ่งสองพอดอกเก้าหนึ่งนะครับ ครบล่างอีกฮะมาเก้ากันหนึ่ง คนนี้ ครับ เลขเด่นครบล่างอ่ะตัวงวดที่สองนะครับ เอามาต่อกันกับ สูตรที่สาม นะ สูตรที่เอ่องวดที่สามสูตรได้สามสี่หกเจ็ดพอดอกสี่หกนะครับก็ มาที่สี่ กับหก มาที่สี่กับหก เอามาต่อกันงวดที่สี่ฮะงวดที่สี่สูตรสี่ตัวมาครบสองตัวล่างฮะได้สามสี่หกเจ็ดพนกหกหกครับก็มาที่ เลขหกฮะมาเบิ้ลนะครับก็ออกหกหกครับ อ่ะถูกไปงวดที่ ถูกงวดที่สี่นะครับ <coughs> ก็มี อย่าเพิ่งรำคาญผมก็แล้วกันนะครับสมาชิกนะเพราะว่าต้นฉบับมันเป็นของผมผมคิดผมคำนวณ กว่าจะได้ตัวเลขมานะครับในแต่ละสูตร ก็ โอ้โหใช้สมอง นะครับเยอะนะครับฉะนั้นนะครับมีสมาชิก แจ้ง นะครับแจ้งผมมานะครับ <coughs> แจ้งผมมาเยอะเลยนะครับ ว่านะครับมีเพจปลอมเอาของผมไปลง เยอะเลยฉะนั้นก็ฝากเป็นหูเป็นตาด้วยก็แล้วกันนะสมาชิกนะฝากเป็นหูเป็นตาด้วยก็แล้วกัน อยากสนับสนุนให้ผมมี นะครับให้ผมได้คิดได้คำนวณ ให้สมาชิกได้รับชมก็ฝากสนับสนุนช่องจริงของผมนะครับมันอยู่ในช่องจริงของผมนะครับสำหรับสูตรนี้ห้ามใคร มาดูดคลิปผมไปลงนะครับมีคนดูดคลิปผมไปลงเยอะซะเหลือเกิน นะ เยอะเหลือเกินนะสมาชิกนะไม่รู้ โอ้ก็ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับ <coughs> หลายเพจนะครับ <coughs> อ่ะมาต่อกันฮะ มาต่อกัน ครับ <coughs> โทษทีฮะสมาชิกแป๊บหนึ่งฮะ งวด ต่อมาสูตรได้สามสี่หกเจ็ดนะพอดอกสี่สี่อ่ะสี่มาครบฮะ ออกสี่สี่อ่ะถูกนะครับครบล่างนะครับสมาชิกครบล่าง นี่ครับงวดที่ผ่านมาสูตรได้สามสี่หกเจ็ดครับพนกหกสามมาสองตัวนี้นะครับหกสามครับงวดที่ผ่านมา ครับ อ่ะหกสามก็ถูกนะครับสมาชิกนะ ถูกอ่ะสมาชิกอีกสักครั้งหนึ่งนะครับสมาชิกนะโทษทีนะครับอีกสักครั้งหนึ่ง นะครับมาดูโฉมหน้า โฉมหน้าเพจ ที่ปลอมเพจผม <coughs> ที่ปลอมนะครับ อ่ะดูดีๆนะสมาชิกนะดูนะครับ นี่ฮะ สูตรคำนวณเลขอาจารย์ตุ้ยคนไฟวินเห็นไหมฮะอันนี้มันตัวเลขของผมทั้งนั้นสูตรของผมทั้งนั้น หาคนติดตาม เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เลยนะ แล้วก็ยังไม่หมดนะสำหรับคนคนนี้เพจคนนี้นะสูตรคำนวณเลขอาจารย์ตุ้ยคนไฟบินนี่นะฮะ นะครับ ผมลงปั๊บมาดูคลิป ในช่องผมไปอันนี้หนึ่งนะ มาดูดูฮะดูสูตรคำนวณเลขอาจารย์ตุ้ยคนเป็นเพจสำรองด้วยนะอันนี้เพจสำรองด้วยนะ เนี่ย ที่ผมลงสูตรในช่องใหญ่ของผมช่องแอทอนตำราพารวยนะสิบบนชนสามสูตรเนี่ย ลงปั๊บดูดคลิปผมไปเลยมามีสูตรสำรองด้วยนะสำหรับคนคนนี้ไอ้สูตรสูตรนี้ไอ้ช่องนี้อันนี้คือเพจปลอมนะครับสมาชิกนะมีอีกฮะเยอะนี่ก็เพจปลอมก็ดูดคลิปผมไปลง นะครับนี่สูตรสองตัว บนที่ผมลงให้ในช่องใหญ่ของผมนะครับ นี่ฮะ ประมาณนี้นะครับแต่สักอันเนี้ย เพจเนี้ยนะครับ report เพจไปได้เลยแล้วก็กดรายงานเพจไปด้วยนะมีมีมีหลายเพจมีต้องเปิดเพจสำรองไว้ด้วยนะโอ้โห นะครับอันนี้ก็คือผมแจ้งให้สมาชิกได้รับทราบกันนะฮะช่วย นะครับ กดรายงานเพจไปด้วยก็แล้วกันชอบดูคลิปผมนะครับอ่ะนี่ฮะวิธีทำนะสมาชิกนะ นำหลักร้อยบนบวกกันห้าครั้งนะครับบวกกันได้เท่าไหร่บวกสามคงที่เอาบวกกันดูฮะ เก้าเก้าลงท้ายเลขแปด แปดเก้าลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ดเก้าลงท้ายเลขหก หกเก้าลงท้ายเลขห้า ห้าบวกสามคงที่นะห้าบวกสามคงที่ก็จะลงท้ายด้วยเลข แปดฮะแปดบวกเพิ่มไปหนึ่งได้เลขเก้าฮะเก้าบวกเพิ่มไปสอง ได้เลขหนึ่งฮะหนึ่งบวกเพิ่มไปหนึ่งได้เลขสองเอาวันนี้สี่ตัวได้แปดเก้าหนึ่งสองนะฮะเป็นเลขเด็ดมาครบล่างนะครับ อ่ะแคปสูตรไว้เรียบร้อยนะสมาชิกนะอ้าวไปเติมกันฮะสมาชิก ดูทันไหมฮะ แปดเก้าหนึ่งสองอ่ะแคปไว้ฮะ สูตรนะครับ งวดนี้ได้แปดเก้าหนึ่งสองนะครับจะมาครบล่างไหมฝากสมาชิกพิจารณาด้วยนะครับ แปดเก้าหนึ่งสองอ่ะ ผมเน้นไปที่หนึ่งแปดนั่นเลยฮะสมาชิกนะเพราะว่าผม นะครับผมเน้นไปที่หนึ่งแปดนะพศเกิดผมพอดี ฮะหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะฮะสมาชิกนะอ่ะ ตามนี้เลยรอลุ้นกันนะครับงวดประจำวันที่สิบหกนะครับทับสิบเอ็ดทับหกหกนะครับ อ่ะขอบคุณทุกทุกท่านนะครับที่ ให้การสนับสนุนช่องจริงแล้วก็สูตรจริงในช่องนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ